สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า Cuphead กันนะฮะ ก็จะเป็นเกมที่ น่าจะออกมานานได้แล้วประมาณ สี่ ปีได้แล้วล่ะ ก็ด้วยตัวของเกมนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ อีกเกมหนึ่งที่ชวนหัวร้อนไม่แพ้กับเกม Ghost and Goblin เหมือนกันนะฮะ ก็หลังจากที่เราผ่าน ตัว Ghost and Goblin มาแล้วคิดว่าก็น่าจะมีภูมิระดับหนึ่งแล้วก็เกมเนี้ยหลักๆก็คือมันจะมีตัวละครสองตัวที่จะเป็นอ่าหัวเขาจะเป็นถ้วยสองตัวด้วยกันเนาะชื่อ ครับ ชื่อ Cuphead กับ Magnum มั้งถ้าจำไม่ผิดก็อ่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าสองพี่น้องเนี่ยเขาไปเจออะไรมาละกันเพราะว่าเขาไปอ่าเหมือนกับ เล่นอะไรบางอย่างในคาสิโนแล้วก็ได้ทำพันธสัญญากับปีศาจเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าที่เนื้อหาคร่าวๆประมาณนี้เนาะเริ่มกันเลยละกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอ้โฮ ต้อนรับมาด้วย อย่าดีลกับปีศาจนั่นเอง คืออย่าไปทำข้อตกลงกับปีศาจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ สถานที่ อ่า ที่พิเศษที่ชื่อว่าเกาะ Inkwell นั้น มีสองพี่น้องสองคนชื่อว่า Cuphead กับ Mugman อ้าว นั่นอ่านชื่อผิดตอนต้นเลย พวกเขาเนี่ยอาศัยโดย อ่า การที่ อยู่ภายใต้การดูแล แต่ว่า without แปลว่าไม่ได้ ไม่ได้ดูแลอย่าง อย่างแท้จริงนะ ก็คือจะ คืออยู่ภายใต้การดูแลของ คุณปู่ผู้ชาญฉลาด Kettle นั่นเองนะฮะ แล้วก็ในวันหนึ่งเนี่ย เด็กผู้ชายสองคนเนี้ยก็เดินทางจากบ้านไปไกลมากเลย แม้ว่า อ่า คุณปู่ Kettle เนี่ย Kettle เนี่ยจะเตือนทุกสิ่ง เตือนทุกๆอย่างมากมาย ว่าอย่าเดินทางที่ผิดนะ แล้วก็อย่าเดินเข้าไปในที่ เอ่อ คาสิโนของปีศาจนั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายเหมือนเด็กสองคนนี้น่าจะไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนี่ยภายในข้างในเนี่ยโต เอ่อ Cuphead กับ Mugman เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลัง เอ่อ เหมือน เล่น เล่นโยน โยนลูกเต๋าอยู่อะ โยนลูกเต๋าอยู่แล้วก็ อ่า เหมือนประมาณว่า อ้าว เจ้าหนูสองคน คนที่ดูแลลูกเต๋าเนี่ยเข้ามาดู อ่า ตัวคาสิโน ก็คือเหมือนกับมาว่ากำลังเล่น เล่น เล่นโยนลูกเต๋าอะ คือเป็นการพนันชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ เป็นสิ่งที่ไม่ดี <chuckles> แล้วกัน แล้วก็ดูเหมือนเขา คนที่เป็น อ่า ผู้จัดการตรงนี้เนี่ยก็พูดว่า เจ้าพวกนั้นน่ะจะแพ้ไม่ได้นะ โอเค หลังจากนั้น อืม ดูเหมือนพวกนายสองคนนี่จะทำได้ดีเลย ดูเหมือนเสียงหัวเราะจากผู้มาใหม่เนี่ยก็ได้หัวเราะออกมา เด็กผู้ชายสองคนเนี่ยก็ตกใจ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็น อ่า เจ้าของคาสิโนนั่นเอง ปีศาจได้ปรากฏตัว และปีศาจก็ได้พูดว่า อ่า แล้วถ้าเกิดเราจะพนันเพิ่มขึ้นน่ะ โอเคหรือเปล่า ดูเหมือนเขาจะแนะนำแล้วก็ยิ้มแสยะกว้างด้วย ถ้าพวกนายชนะในตานี้แล้วก็พวกนายจะได้ทรัพย์สมบัติในคาสิโนของฉันทั้งหมดเลย อ่า ปีศาจก็ได้พูดขึ้นมาแล้วก็ แต่ถ้านายแพ้แล้วก็นายจะต้องมอบวิญญาณให้กับฉัน โอเคหรือเปล่าล่ะ ดูเหมือนว่า Cuphead เนี่ยก็จะถูกความโลภบังตานั่นเอง แล้วก็เขาก็ทำการโยนลูกเต๋าไปทันที พระเจ้าช่วย Cuphead ไม่นะ Mugman เนี่ยก็ได้ตะโกนออกไปแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเข้าใจสถานการณ์แต่มันช้าเกินไปแล้วล่ะ อืม ทำได้ดี ดูเหมือนว่าปีศาจก็หัวเราะแล้วก็ทำการกระทืบที่พื้นอีกครั้งหนึ่ง นายแพ้แล้วพวก อุ๊ยน้องชายอ่ะเขาเรียกนะ ทั้งสองคนเนี่ยก็มีอ่าเกิดตัวสั่นกลัวสั่นกลัวหลังจากที่ปีศาจเนี่ยได้ทำการตัวใหญ่มากขึ้น เอาล่ะเรามาพูดถึงอ่าวิญญาณของพวกเราดีกว่า ผู้ชายสองคนเนี้ยเขาก็อ้อนวอนแล้วว่า อ้อนวอนขอร้องชีวิตว่ามันน่าจะมีทางอื่นนะที่เราสามารถจ่ายให้กับท่านได้ Mugman เนี่ยได้ทำการอ่าตะโกนร้องออกไปอีกครั้งหนึ่ง พูดกระตุกกระตักด้วยแล้วก็ใช่ๆได้โปรดเถอะ Cuphead ก็พูดเสริมเข้าไป อืมบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้นะดูเหมือนปีศาจเนี่ยก็ทำการหัวเราะอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงเขาเรียกอะไรนะดึงข้อตกลงแล้วก็เหมือนกับเป็นข้อที่แบบ ข้อตกลงอะไรบางอย่างออกมาแล้วกัน ฉันว่าฉันมีอ่า list ที่เป็นลูกหนี้ที่หนีอ่าลูกหนี้ที่ติดค้างอยู่นั่นเองแต่ดูเหมือนว่า เราจะต้องทำการอ่าเก็บวิญญาณ พวกนี้เนี่ยมาให้กับฉันด้วยและฉันจะยกโทษให้กับพวกแกสองคน ไปไปได้แล้ว ปีศาจตะโกนออกมาแล้วก็เตะผู้ชายอ่าเด็กชายสองคนนี้ออกมาแบบไม่ไยดี นายมีเวลาแค่ถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะที่จะต้องเก็บวิญญาณทุกตัวมาให้กับฉันไม่อย่างนั้นแล้วก็แกสองคนจะกลายเป็นวิญญาณแทน <laughs> เรียบร้อย Cuphead แล้วก็ Mugman เนี่ยก็รู้สึกตื่นกลัวแล้วก็รีบวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้มาเถอะมาร์ค Cuphead พูดแล้วก็พวกเราจะต้องไปตามหาคุณปู่ต้องไปหาคุณปู่เคทเทิลนะบางทีเขาเนี่ยอาจจะมีทางช่วยเหลือได้ ตัดภาพมาที่บ้านของ Cuphead อืมอะไรที่ทำทำให้นายสามคนเนี่ยมาเออนายพาตัวเองมาอยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้หรอก ฉันไม่รู้นะว่านายเนี่ยไม่ต้องการจะเป็นลูกสมุนของปีศาจ แต่ถ้าเกิดนายปฏิเสธแล้วก็ ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าโชคชะตาชีวิตของพวกนายเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ นายเนี่ยจะต้องทำตามเกมของเขานะ ทำตามอ่าเก็บ รายละเอียดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสัญญาด้วย และถ้านายพร้อมแล้วก็และนั่นแหละ นายควรจะต้องพร้อม ให้เตรียมเตรียมตัวเท่าที่ดีที่สุดเพื่อธุรกิจอันนี้นั่นเอง แต่ว่าดูเหมือนเจ้านี่ที่พวกนายเรียกว่าเพื่อนเนี่ยเขาไม่ค่อย friendly เท่าไหร่นะคือไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะ แน่นอนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นายเผชิญหน้าพวกเขาแล้วก็ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยฉันก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยคงจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวแน่นอน อะรับน้ำยานี้ไปบางทีมันอาจจะช่วยให้นายเนี่ยไม่เกิดเอ่อทำให้ได้นะสดชื่นอะประมาณเนี้ย มันอาจจะทำให้นายเนี่ยมีพลังวิเศษที่น่าจะช่วยเหลือนายได้เอาล่ะไปที่โต๊ะเขียนของฉันแล้วก็ใช้อ่าน้ำหมึกวิเศษนี้เนี่ย จัดการเสีย นายจะต้องเตรียมตัวตัวเองด้วยล่ะ โอเค อันนี้ก็จะมีอ่าเหมือนกับให้เราฝึกดูซิลองฝึกดูซิว่ามีอะไรให้ฝึกบ้าง อันนี้ก้ม โอเค จัมป์ก็คือ A เข้าไป ชึบ Dash ใช่เปล่า เดี๋ยวนะ อ๋อ Dash เป็นตัวนี้ แล้วก็กดลง โอเค ปึ๊บ อืม ล็อกเป้าหมาย อา นี่ไง โอเค มันสามารถล็อกได้ แล้วก็ อันนี้อะไรนะ Parry แล้วก็มันเหมือนประมาณว่าให้กระโดด อ่า กระโดดแล้วก็กางอากาศ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เมื่อธนาคาร อ่า เมื่อเราเห็นสีชมพูเนี่ย เราสามารถตีได้ อ๋อ นี่ไง โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ไง มันจะโดดได้ สอง ชั้น โอเค Resurrection ก็คือทำการฟื้นเพื่อนนั่นเอง ไหนดูซิ อ๋อ ก็กด A ซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ่า กดตัว B เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่มันจะยิงได้ โอเค อันนี้เป็นเหรียญ ซึ่งเหรียญตัวนี้สามารถซื้อของได้นั่นเอง และทางเข้า เราน่าจะพร้อมแล้วล่ะ งั้นเราไปกันเลย พร้อมหรือยังกับการผจญภัย ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่หัว น่าจะหัวร้อนมากๆ เพราะว่าจาก อ่า เขาเรียกว่าไงนะ จากการแบบดูคอมเมนต์อะ คอมเมนต์ในแบบ Steam อะ Oh my god อันนี้อะไรเนี่ย ทักทายเพื่อนนิดนึง เอ้เพื่อน ดูเหมือนนายน่าจะมีอะไรบางอย่างที่พร้อมแล้วนะ แต่ฉันน่ะเคยเป็น อ่า เหมือนกับ เคยเดินทางแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าดูเหมือนฉันจะเจอปัญหานะ พยายามวิ่งกระโดดแล้วก็ยิง แต่ฉันก็แนะนำว่าควรจะหลบซ่อนด้วยล่ะ ถ้าเกิดนายเห็นรูปภาพนั้น แต่นั้นเดี๋ยวขอฉันช่วยเหลืออะไรนายบางอย่างได้นะ รับนี่ไปสิ อ๋อ ได้รับเหรียญ สาม เหรียญด้วย แล้วก็มีร้านอยู่ตรงนี้ ไหนลองเข้าไปสิ Welcome ยินดีต้อนรับ ก็จะมีอะไรเนี่ย อ่า อ๋อ มี สาม อัน อันนี้ก็จะเป็น อ่า Chester Chaos Orbit ก็คือจะทำให้เราเนี่ย อ่า เหมือนกับโจมตีได้แรงขึ้นนิดนึงป่ะ เออเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แรงขึ้น เหมือนแบบเป็น เป็นเป้า อันนี้ก็คือเหมือนกับเพิ่ม Hit Point ให้โจมตี อันนี้จะเป็น Hit Point เลือดด้วย โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะยิงได้ อ่า เหมือนกับยิงกระสุนได้แบบกว้างขึ้น แต่ต้องการสี่อัน แล้วก็นี่ Dash แบบ Invisible นั่นเอง ก็คือคุณจะไม่ได้รับความเสียหายถ้าเกิดคุณ Dash อยู่นะ เฮ้ย เอานี้ดีกว่า เรียบร้อย อันนี้คือจะ Parry อัตโนมัตินั่นเอง โอเค ขอบคุณมากครับ อันนี้เขาก็บอกว่าดูเหมือนนายจะได้ของที่ซื้อมาใหม่นะ ถ้าเกิดนายอยากจะใช้ไอเทมแล้วก็นายจะต้องเข้าไปดูที่การ์ด Equipment นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูซิ อ๋อ อันนี้ไง แล้วก็มี list อ่า ใส่อะไรได้บ้างไหม อ๋อ นี่ไง เรียบร้อย โอเค ใส่ได้แล้ว ทีนี้มีต้นไม้อยู่อย่างนี้เหรอ อืม มีระดับง่ายหรือระดับปกติด้วย ระดับนี้ก่อนละกัน ดูซิว่าเป็นยังไง
A brawl is surely brewing.
เฮ้ย
Here goes.
โอ้ มาปุ๊บก็เจอบอสเลยเหรอ โอ้ ยังไม่ แล้วเลือดเราคือแบบมี เฮ้ย อุ๊ย โอ้โห ลืมหลบ ปึ๊บ มา โอ้ โอเค ปึ๊บ หลบก่อน อ่า เรียบร้อย ชึบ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  ยิงไป ยิงไป โอ๊ย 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 พลาด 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 อืม ปึ๊บ เรียบร้อย โอ๊ย เออ ยากจริงนะเนี่ย มาเลย อู้อู อู้อู เฮ้ย มันจะชกเหรอ ชก ไม่โดนหรอก ปึ๊บ หลบไป หลบอีก ชก นี่ไง แล้วก็ชาร์จอย่างนี้ได้ เอ้ย หลบก่อน โอ้ ปึ๊บ โอ้ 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 โอ้ย เฮ้ย เอ้า โดนอีกแล้ว หลบอีก มา เฮ้ย คือเลือดมีอยู่แค่ อ้าว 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 จบแล้วเหรอ โอ้โอ อะไรเนี่ย โอ้โอ อ๋อ เป็นป้ายหลุมศพ แล้วมันก็จะลงมาทุบเรา ฮึบ อืม ฮึบ หลบก่อน หลบก่อน ทุบ อุ๊ย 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 โอ้โห อาร์ ไอ พี Rest in Peace นะฮะทุกคน ชึบ ชวบ ชวบ แล้วก็ชวบ เอ้า ยิงไม่โดน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันเริ่มเร็วแล้ว มา เลือดเหลือหนึ่ง โอ้ย น็อกเอาท์ เรียบร้อยครับ มา ชนะแล้วตัวแรก อย่าถามนะว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ คือแบบ ดูแล้ว เอาหนึ่งนาทีสี่สิบเก้า เอช พี เหลือหนึ่ง <laughs> เออ B ลบด้วย เออ ไม่แปลก <chuckles> อา ดูเหมือนทางจะเปิดแล้ว อืม เหมือนคุณจะได้รับ อ่า วิญญาณของ Gopi Regrande นั่นเอง สัญญามาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น อ่า ป่า Folly นั่นเอง คือให้วิ่งแล้วก็ วิ่งแล้วก็ยิงอย่างเดียวนะ มีเหรียญให้เก็บ ห้า เหรียญด้วยกัน วิ่งใช่ไหม เฮ้ย ๆ ๆ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ๆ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  อ๋อ นี่ไงมีเหรียญให้เก็บ เฮ้ย ชึบ ๆ โอ้ ๆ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  โอ้ ยากอยู่นะเนี่ย คือต้องสังเกตดี ๆ อะ ห้ามแบบ ห้ามโดนอะไรเลยอะ ชึบ ๆ ๆ โอ้ ๆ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  โอ้ ๆ ๆ ๆ โอ๊ย ๆ อ้าว สีชมพู ถ้าสีชมพูมันจะตีได้ แล้วก็จังหวะนี้มีเหรียญ โอ๊ะ อ้าว ตีไม่ได้ ต้องกะจังหวะดี ๆ อะ เฮ้ย ๆ โอ๊ย เกือบไปแล้ว อ่า งั้น อุ๊ย อ้าว มาเลย มา ๆ ๆ ๆ วิ่งยาว ๆ แล้ว มีเจ้าเห็ดอยู่ตรงนี้อยู่ โอ้ ระวัง ๆ แล้วก็ อ่า ตัวข้างล่าง อุ๊ย อื้อฮือ โอ้ โอ้ ๆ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  เฮ้อ ๆ ๆ โอ้ Oh my god โอเค ได้เหรียญอีกเหรียญหนึ่งแล้ว เราต้องรักษายิ่งชีพ เฮ้อ เฮ้อ ๆ ๆ เฮ้ย โอ๊ย โอเค วิ่งทัน เงียว อ่า อันนี้มีเห็ดอยู่ ปึ๊บ โอเค เลือดเหลือแค่ หนึ่ง เท่านั้น รักษาชีวิตรอดเป็นยอดดี โอเค อ๋อ เรียบร้อย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ อ้าว มา เราไม่พลาดแล้วรอบนี้ โอ้โอ โอเค เฮ้ย โอเค อืม อือ โอ้โอ โอเค มาแล้ว เลือดเหลือ หนึ่ง แล้วก็ข้างหน้านี้ ชึบ ผ่านแล้วใช่ไหม Bravo โอเค เฮ้ย ยากนะ ไม่ใช่ไม่ยาก อ่า อันนี้ก็เป็นโบนัสเหมือนเดิม เรามาดูกันดีกว่า อย่าถามเลยนะว่าได้เกรดอะไร ดูแล้วเนี่ย ไม่ B ไม่ B ก็ B ลบอะ อยู่แถวๆนี้แหละ โอเค ทีนี้ อา มันมีทางให้ไปต่อข้างบนหรือข้างล่าง ซึ่งเดี๋ยวเรามาที่ร้านนี้ เพราะว่าเราได้เหรียญมา หก เหรียญแล้ว ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ชวบ อันนี้ก็จะเป็น Lobber อ๋อ ดูเหมือนจะโจมตีได้ไกลด้วย โอเค มา เดี๋ยวเราดูก่อนว่าของที่เราได้มามีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ใส่กล่องก่อน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ มันมีตัวนี้อยู่เนี่ย อะไรเนี่ย ตัวขโมยตังค์เหรอ ไปไม่ได้ด้วยนะ แต่นี้น่าจะเป็น อ่า อ๋อ สวนบาติกนั่นเอง จะมีความกังวลนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจออะไรบ้าง หือ อะไรเนี่ย มันฝรั่งเหรอ โอ้ โอ้โห เฮ้ย skill นี้ดี skill นี้ดี อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ต้องยิงที่หัว ตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอเค อ่ะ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  โอเค เรียบร้อย อ่า ตัวนี้อะไร จบแล้วนะ อ๋อ มันจะมีระยะของมันด้วย อ่ะ ยิงก่อน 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 ยิงเข้าไป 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ลองให้มันเป็นฝนด้วย โอ้ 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 ใจเย็นนะ ใจเย็น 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 โอ้โห โอ้ย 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 อ่า มาแล้ว นี่เลยเนี่ย มีแครอท ยอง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  โอ้ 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 อะไรเนี่ย แครอท แครอทเหรอ เฮ้ย ดวงตาที่สามเปิด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะ เออ ชอบดี มา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เออ ดวงตาที่สาม อืม เอ้า เอ้ย มารอบนี้ รอบที่แล้วพลาด อย่าถามว่าทำไมเลือดเหลือหนึ่งนะ คือพลาดไปหลายช็อตเหมือนกัน โอเค โอเค เรียบร้อย มา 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 ดวงตาที่สามงั้นเลย ไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปงั้นแหละ เออ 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 โอ้ โอ้ หลบ หลบเข้าไป น็อกเอาท์ จบแล้ว เฮ้อ เออ นึกว่าจะมีอะไรซะอีก อ่า นี่เล่นไปแล้วนะ สามด่านด้วยกันก็เป็นยังไงบ้าง ไม่เคยมีด่านไหนที่เลือดเต็มอะ ดู <laughs> โอ้ อ่ะ ก็ยังได้เกรด B เหมือนเดิม นั่นเอง มันคงไม่ ไม่ ไม่มีเงื่อนไขนะว่าแบบเกรด B แล้วแบบยังไงต่อ อ่า อันนี้คุณได้สัญญาของ Root Pack มาแล้ว โอเค อันนี้เนี่ยปล้นตังค์แล้วป่ะเนี่ย ไม่น่าไว้ใจ หรือเปล่า ถามเขาหน่อยสิ ฮารุม ชื่อฮารุม ฉันจะกลายเป็น อ่า ลุงของพวกลิงทันทีเลยนะ ถ้าเกิดฉันทำการ อ่า เก็บเงินของฉันเนี่ยไว้ที่แบงก์ และทั้งหมดนี่ที่ฉันรู้แล้วก็ปีศาจเนี่ยพยายามจะควบคุมสถานที่แห่งนั้นด้วย พวกมันเนี่ยไม่เคยที่จะอ่าเก็บเงินของฉันได้อ่าเก็บเงินของฉันได้เลย ถ้าเกิดฉันทำการอ่ากระจายไปทั่วๆรอบนี้นะ แล้วก็ถ้าเหมือนแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับโจแล้วก็ที่จะตามหาเหรียญแล้วก็บางทีมันอาจจะดีสำหรับเขานะ และนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอันนี้ต้องการจะบอกเป็นเหรียญนั่นเอง อันนี้เป็นท่าเรือเหรอ เป็นท่าเรือ เดี๋ยวดูก่อนว่าข้างหน้านี้มีอะไรไหมต้นไม้ไปแล้ว อันนี้ดูเหมือนจะเป็นทาง อันนี้ทางอะไรเนี่ยอ่า อันนี้คุยกับคนตกปลา จงหายไปซะเจ้าวิญญาณอ่ะเดี๋ยวก่อน นายเป็นคนทั่วไปนี่ ฉันตอนแรกฉันเกือบจะอ่าตีนายแล้วนะด้วยเบ็ดอันนี้ โอเคถอยไปซะ แล้วก็ดูเหมือนนายกำลังจะอ่ามีข้อตกลงกับพวกวิญญาณที่อยู่แถวๆนี้งั้นเหรอ มีแค่อ่าสิ่งนี้ มีสิ่งแค่อ่าความพยายามของสิ่งนี้เท่านั้นแหละที่นายจะต้องกำจัดมันให้ได้นะ แล้วก็อย่าพูดอะไรโดยที่เปล่าประโยชน์ด้วยล่ะสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่นายจะต้องนึกเสมอว่านายจะต้องทำหน้าที่อะไรไปบ้าง นายกำลังจะแล้วนายสนใจจะตกปลาหรือเปล่า พูดกับปลาอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อ่า เป็น museum เหรอผลิเอ่อพิพิธภัณฑ์ เอ๋ทำอะไรอะ อ๋อ มีวิญญาณมาเหรอ เดี๋ยว วิญญาณจะมาที่ถ้วยงั้นเหรอ อ๋อ เหมือนเจ้าปลานั้นบอกไปว่ามันมีวิญญาณมาที่ถ้วย โอ้ มันวิญญาณมาที่ถ้วยกำลังจะทำอย่างงี้เหรอเจ้าวิญญาณน้อยมา โอเค เรียบร้อยฮึบอ่ะชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยกดยากเหมือนกันเนี่ยฮึบเอ้ยเกือบไปแล้วชึบอ่าเฮ้ยมาเอออะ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 มาเลยอีกตัวนึงฮึบไอตัวเนี้ยไวมากตีอีกตัวหนึ่งยังไม่หมดเหรอชึบเรียบร้อยเอ๊ะได้อะไรอ่ะเปิดหน่อยมีอะไรอ่ะหาวิญญาณงั้นเหรออาฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังยังไงดีกับเจ้าหนูตรงนี้นะที่ช่วยเหลือฉันและอ่าว่าแต่นายอยู่ที่ไหนกันแน่ฉันไม่แต่ว่าฉันลืมแนะนำตัวไปเลยนะเนี่ยฉันน่ะรู้จักกันในฐานะที่เป็นอ่าถ้วยศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนายด้วยฉันน่ะกำลังหาเวทมนต์แล้วก็ฉันน่ะติดกับดักกับพวกอ่าวิญญาณพวกนี้แล้วก็โอเคจงรับพรของฉันไปเสียมันน่าจะช่วยเหลือนายได้ มันจะมีอ่า Mausoleum อันอื่นที่อยู่แถวๆอ่าเกาะ Inkswell นะ ฉันคิดว่าอย่างนั้น โอเค เหมือนจับได้ของพิเศษมาแล้ว ได้อะไรมา ถ้วยหมายเลขหนึ่ง New Super เหรอ เฮ้ย ถึงนาย อย่าลืมที่จะใส่พลังเวทมนต์อันสุดยอดนี้เข้าไปใน อ่า อุปกรณ์ของพวกนายด้วยนะ ไหนดูซิ ซูเปอร์ น่าจะเป็น Ultimate ป่ะ อ๋อ โอเค น่าจะเป็น เอ่อ skill ulti เราแล้วล่ะ เดี๋ยวทีนี้เราไปอีกด่านหนึ่งก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง เพราะว่าเล่นเยอะแล้วก็แบบ อ่า หัวก็จะร้อนนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ย อ่า นั่นคืออะไรน่ะ นายสองคนที่จะต้อง อ่า ต้องการบินด้วยเครื่องบินอย่างนั้นหรอกหรือ แต่นายยังจะไม่เหมาะที่นั่งแบบนี้หรอกนะ นายจะต้องศึกษากับ อ่า พิธีอันนั้นก่อน ก็คือ Blueprint ก็คือแผน แผนการสร้างเครื่องบินเหรอ ไหนดูซิ เห็นว่า Blueprint ก็คือแผนการสร้างเครื่องบินก็คือ X ให้กดยิง อ่า ตัว B คือเป็นพลัง เป็นพลังพิเศษนั่นเอง ซึ่งมันจะทำให้เรา อ่า ทิ้งบอมได้ แล้วก็ Parry จะทำให้เราสามารถป้องกันได้ แล้วก็ชิงก็คือเป็นการ อ่า เคลื่อนที่แล้วก็โจมตี อ่า เอ้ย เขาเรียกว่านะ โจมตีด้วยกระสุนอันเล็กๆนี่เอง อ่า นี้ โอเค อ๋อ นี่ไง ชึบ แล้วก็ยิงอย่างนี้ โอ้ ง่ายเลย ได้แล้ว ไม่ยาก เอาทางเปิดเฉยเลย อ่า นั้นไปด่านนี้ก็ได้ อ่า ดูเหมือนจะเป็น Theatrine Tenin Zeppelin ความยากเลือก Regular ไปคือรับความยากปกติ โอ้ โอ้โห เออ เออ โอ้โห หัวเราะออกมาเป็นคำพูดด้วย อื้อหือ อ่ะ อ่ะ นั่น เนี่ย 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 อ๋อ กด โอ ยิงบอม เฮ้ย อายา อันนี้จะเป็น อ่า เหมือนกับราศีอะ เมื่อกี้ เป็นกลุ่มดาว มา มา โอ๊ย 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 อ่า เดี๋ยวก่อน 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 จะยิงมาเหรอ เฮ้ย ไม่โดนหรอก ไม่โดน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อืม มันกลับมาเป็นตัวเดิมแล้ว มาเลย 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 โอ๊ย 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 ต้องสังเกตดีๆนะ คำพูดมันเป็นอาวุธนะ อย่าโดนเด็ดขาด <laughs> มา เอ้ย อันนี้กลายเป็นกลุ่ม โอ้ โอ้ เอ้า โอ้ my god ตุ้ม อ๋อ เรียบร้อย เป็นกลุ่มราศีธนูนั่นเอง ยิง โอ้ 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 มีดาวตามเราด้วย โอ้ ว้าว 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 ไม่ใช่เล่นๆแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวนะ พี่ ใจเย็นนะพี่ ค่อย ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน อุ๊ย พายุ พายุ โอ้ อุ๊ย โดนไปอีกช็อตหนึ่ง อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ปวดหัวแล้วเหรออ่าแวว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 เอากลายเป็นพระจันทร์ โอ้ my god เฮ้ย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 อะไรเนี่ย อะไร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 ยิงเลเซอร์ได้ด้วย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ my god เป็นระเบิดไปก่อน ตุ้ม แล้วก็ถอยออกมา ไอ้ยา น็อกเอาท์จบเกม ก็ยังเลือดเหลือหนึ่งอยู่นะทุกคน <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โอเค ได้เวลารอบนี้ไม่ไม่ตายนะทุกคนไม่ตายรอด มีลบ โอ้ เยี่ยมไปเลย เย้ ชนะไปแล้ว มีทางไปอีกหนึ่งทางด้วยกันแล้วก็คุณได้รับอ่าสัญญาวิญญาณของฮิลดราเบิร์กมานั่นเองนะฮะ ขอบคุณมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจบกันที่ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะลงนะครับ